Google จับมือ DeepMind เปิดตัว เอ ไอ ใหม่ สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ Cryptotalk ครับ กับผม zacknowbody ครับผม เจอกันทุกวัน แปดโมงเช้าตามเวลาประเทศไทยครับ รายงานจาก Adelaide South Australia ครับผม ต้อนรับทุกคนครับที่ตามข่าวสาร Cryptocurrency ครับ ผ่านทาง Cryptotalk ครับ รวมถึงขอต้อนรับน้องใหม่ทุกคนนะครับ ที่เพิ่งเข้ามาในวงการนี้ด้วยนะครับผม ใครที่ติดตามข่าวสารเกี่ยวกับเทคโนโลยีนะ เอ ไอ NFT Blockchain Crypto ต่างๆ ก็ต้องที่นี่เลยฮะ ซี เค บี Studio นะครับ แล้วมีคอนเทนต์อื่นๆอีกมากมายเลยฮะ ยังไงก็กดไลค์ กดแชร์ ส่งต่อคลิปเพื่อนๆด้วย แล้วก็สามารถที่จะติดตามกันได้แบบไม่พลาดทุกคอนเทนต์เลย โดยการกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับ กดได้เลยตอนนี้นะครับผม วันนี้มีข่าวๆเกี่ยวกับ เอ ไอ มาฝากกันนะ เช่นเคยนะครับ ตอนนี้ฮะ Google ฮะยักษ์ใหญ่นะ วงการอินเทอร์เน็ตบ้านเรานะฮะ ต้องบอกไม่ใช่บ้านเราเดี๋ยวทั้งโลกนี่แหละนะ Google เนี่ยจับมือกับ DeepMind ฮะ เตรียมเปิดตัว เอ ไอ ตัวใหม่ครับ ที่จะมาแซงหน้า ChatGPT ครับ ในเร็วๆนี้นะครับ โห ถ้า Google ทำนะ DeepMind ทำ มีโอกาสฮะ ที่มันจะเก่งกว่าได้เป็นไปได้นะครับ Alphabet ฮะ บริษัทแม่ของ Google ครับ ได้ประกาศเปิดตัว Google DeepMind ครับ ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มกลุ่มใหม่ที่เน้น เอ ไอ ครับ ภายในบริษัทนะฮะ ซึ่งรวมทีม DeepMind แล้วก็ Brain ฮะ ที่มีอยู่นะ เข้าด้วยกันครับ ซุนดาพิชัย ซี อี โอ ของ Google ครับ แล้วก็ Alphabet ครับ ได้เขียนในบล็อกโพสต์ที่มาพร้อมกับประกาศนะครับว่าการเคลื่อนย้ายครั้งนี้จะเร่งความก้าวหน้าของเราด้าน เอ ไอ อย่างมีนัยสำคัญ เพื่อให้แน่ใจว่าการพัฒนา เอ ไอ ทั่วไปจะก้าวหน้าและมีความรับผิดชอบมากขึ้น เรากำลังสร้างหน่วยงานที่จะช่วยเราสร้างระบบที่มีความสามารถให้มากยิ่งขึ้นอย่างปลอดภัย เดมิส ฮัสบิส นะฮะ ซี อี โอ ของ DeepMind เนี่ยจะเป็นหัวหน้าแพลตฟอร์มกลุ่มใหม่ฮะในฐานะ ซี อี โอ ใน ใน เอ่อ ในขณะที่ เจฟ ดีน นะฮะ ผู้ร่วมก่อตั้ง Brain เนี่ยจะทำหน้าที่เป็น ซี ที โอ ของ Google DeepMind นะครับ ชุดโมเดล เอ ไอ หลายรูปแบบที่ทรงพลัง ฮัสบิส จะเป็นผู้นำในการพัฒนาระบบ เอ ไอ ทั่วไปให้มีความสามารถและมีความรับผิดชอบมากที่สุด พร้อมช่วยขับเคลื่อนผลิตภัณฑ์ของ Alphabet รุ่นต่อไปนะครับ ก็อันนี้ก็เป็น ทาง ซี อี โอ ของ Google ก็ได้กล่าวไว้นะครับ ฮัสบิส เนี่ยยกย่องความก้าวหน้าด้านการวิจัยที่ประสบความสำเร็จโดยทีม DeepMind และก็ Brain นะครับว่างานที่เรากำลังทำในขณะนี้โดยเป็นส่วนหนึ่งของหน่วยงานที่รวมกันใหม่นี้เนี่ยจะสร้างคลื่นลูกใหม่แห่งความก้าวหน้าที่เปลี่ยนแปลงโลกครับ หากใครยังไม่ทราบนะ DeepMind เนี่ยก่อตั้งขึ้นในปี สองพันสิบ นะฮะ แล้วก็ถูกซื้อกิจการโดย Google ครับในปี สองพันสิบสี่ นะครับ โครงการของบริษัทประกอบด้วย AlphaGo นะฮะ โห น่าจะรู้จักกันดีนะฮะ เอ ไอ ที่เล่นโกะชนะคนนะฮะ ซึ่งเป็น เอ ไอ แบบ Deep Learning นะที่กลายเป็นข่าวพาดหัวในปี สองพันสิบหก นะฮะ เมื่อเอาชนะ Lee Sedol นะฮะ หนึ่งในผู้เล่นโกะนะฮะ ที่มีอันดับสูงสุดของโลกครับ อีกทั้งยังมีโปรแกรม AlphaFold ฮะ ที่ใช้เพื่อทำนายแบบจำลอง สาม มิติครับ ของโครงสร้างโปรตีนจากลำดับกรดอะมิโนนะครับ Brain เนี่ยเป็นแพลตฟอร์ม Deep Learning ของ Google ครับก่อตั้งขึ้นในปี สองพันสิบเอ็ด ฮะภายใต้โครงการ Google X อาร์ แอนด์ ดี นะฮะมีส่วนร่วมในโครงการต่างๆ เช่น Google Translate แล้วก็ TensorFlow นะฮะซึ่งเป็น Line Library Library นะฮะ Library Software Open Source นะครับที่ช่วยให้ผู้ใช้เนี่ยสามารถใช้ฝึก Machine Learning ของตนเองได้นะครับ ก่อนหน้านี้ Microsoft แล้วก็ Google ครับกำลังทุ่มเงินหลายพันล้านดอลลาร์ครับเพื่อพัฒนาเทคโนโลยี เอ ไอ ในเดือนกุมภาพันธ์ปีนี้นะฮะโดยบริษัทเนี่ยร่วมมือกับ Anthropic นะฮะ ซึ่งเป็นคู่แข่งของ ChatGPT ฮะเพื่อพัฒนา เอ ไอ ที่เชื่อถือได้แล้วก็มีความรับผิดชอบนะครับ อย่างไรก็ตามฮะในเดือนเดียวกันเนี่ยบริษัทก็ได้เปิดตัว Google Bard นะฮะซึ่งเป็นบริการ เอ ไอ เชิงสนทนาครับ ซึ่งได้รับการตอบสนองที่หลากหลายและก็แต่มีแต่ก็มีรายงานว่าคนวงในเรียก เอ ไอ ดังกล่าวนะว่านักประจบประแจงแล้วก็คนโกหกนะครับ ก็เรียกง่ายว่าพยายามทำออกมาแข่งกันเต็มที่นะฮะ คือยอมรับเลยครับว่าถ้าเป็น AlphaGo เนี่ยมันเก่งมากนะครับแต่ไม่รู้ว่าพอจะเอามาแข่งกับทาง ChatGPT จะเป็นอย่างไร เพราะว่าทาง Google Bard เองที่ออกมาตอนแรกก็ยังไม่ค่อยนะฮะประสบความสำเร็จเท่าไหร่นะยังยังมีคนพูดว่ามันพยายามพูดเอาใจคนมากเกินไปนะครับคืออย่างที่บอกสิ่งที่เรากลัวกันก็คือว่าการที่ เอ ไอ นะฮะมันโกหก แล้วเราก็เชื่อมันนี่แหละนะน่าน่าเป็นถึงน่าน่าเป็นห่วงที่สุด เพราะเราไม่รู้เลยครับว่าสิ่งที่มันพูดมาทั้งหมดเนี้ยอะไรคือสิ่งที่ที่มันถูกต้องที่สุดบ้าง มันอาจจะค่อยๆนะโน้มน้าวให้เราเชื่อไปในทิศทางใดทิศทางหนึ่งก็ได้นะฮะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่หลายคนกังวลเกี่ยวกับเรื่องของ เอ ไอ นะครับ คุณคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับ เอ ไอ คิดว่า Google จะทำออกมาได้ดีกว่านะ ChatGPT หรือเปล่า คอมเมนต์กันเข้ามานะครับ ยังไงก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับคุณนะฮะ แล้วก็ช่วยคุณอัปเดตข่าวสารแบบนี้เรื่อยๆทุกวันไปด้วยกันนะครับผมยังไงก็สามารถ support ช่องนี้ได้โดยการกดปุ่มจอยฮะเป็น member เปย์รายเดือน หรือโอนเป็นครั้งคราวก็ได้ไม่ต้องให้เป็นรายเดือนก็ได้นะฮะโดยการโอนมาเป็น ยู เอส ดี ที บี ยู เอส ดี ฮะเลื่อนไปใต้คลิปนี้ฮะ Copy Wallet Address ที่ให้ไว้แล้วโอนได้เลยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ